สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องแต่ไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชาเพราะว่าลูกค้าโอนมาปิดแล้วนะคะ แต่ว่าอิมก็ทำคลิปก่อนส่งเพื่อที่จะให้คนได้ดูลักษณะของพระนะคะ ว่าอันนี้คือพระสมเด็จวัดพลับ นะคะ ออกวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 ซึ่งมีบรรดาเกจิคณาจารย์ในยุคนั้นนะคะ หลายท่านนะคะร่วมกันปลุกเสก มีความพิเศษคือเขาใช้มวลสารจาก พระสมเด็จบางขุนพรหมแล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังผสมไปด้วยนะคะ ส่วนรายชื่อพระเกจิอาจารย์นี่ก็ไปดูมาจากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้บอกประวัติการสร้างไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวอิมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ เนื่องจากว่ารายชื่อท่านอาจจะเยอะมากนะคะ แล้วก็มีนอกจากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นก็ยังมีพระอาจารย์อีกหลายท่านก็รวมเป็น 200 กว่ารูปนะคะ ในการทำพิธีค่ะ ลักษณะเฉพาะนะคะให้ดู ตรงข้างบนเศียรพระนะคะ ก็จะมีขีดเข้าไปนะคะ เป็นลักษณะเฉพาะของ พระสมเด็จวัดพลับ วัด ปราสาทบุญญาวาสนะคะ อันนี้ไม่ได้ลงกรุนะคะ สะท้อนจากหลอดไฟนีออนนะคะ เพราะว่าอิ่มใช้แสงช่วย ให้ถ่ายให้ดูแบบ ภาพสว่างขึ้นนะคะ อันนี้คือเทียบกับขนาดเหรียญ10 บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านที่สนใจพระอื่นๆ หรือว่าถ้าอิ่มได้วัดปราสาทบุญญาวาสมาอีกก็เดี๋ยวจะทำคลิปลงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ